สวัสดีครับ ผมแอดมินตะนะครับ จากร้าน Fae'Chan Coffee ไทยแลลด์ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ชงกาแฟ หลากหลายแบรนด์ วันนี้ผมจะมาทำคลิปวิดีโอเพื่อแนะนำการติดตั้งตัวฐานเครื่อง Flair ทั้งสองรุ่นที่เราเป็นผู้ออกแบบและผลิตจำหน่ายให้กับชาว Flair Espresso ในเมืองไทยไปค่อนข้างหลายสิบตัวแล้วครับ ต้องขอเรียนว่าเราเป็นคนแรกที่เป็นคนออกแบบตัวฐาน Flair Pro2 ด้วยวัสดุอย่างดีเป็นโลหะสเตนเลสขึ้นรูป เข้ากับฐาน Flair Pro2 ตามรูปตามชิ้นงานที่ผมจะส่งให้ดูเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนื้อวัสดุจะเป็นสเตนเลสเชื่อมอย่างดีครับ แล้วก็ผมพ่นสีด้วยระบบ Power Coat แน่นหนา สวยงามแล้วก็คงทนครับ อันนี้เราจำหน่ายไปค่อนข้างเยอะมาก คนที่ได้รับไปก็ใช้งานกันก็สนุกขึ้นครับในการที่จะกดช็อตเอสเปรสโซ่จาก Flair Pro2 โดยไม่ต้องหาเครื่องชั่งไซส์เล็กๆเท่านั้นที่บางรุ่นก็ราคาค่อนข้างสูงที่บางท่านบ่นว่าราคาอาจจะรับไม่ไหว ส่วนตัวที่ผมยินดีนำเสนอและแนะนำสำหรับรุ่นใหม่ของ Flair58 ที่เพิ่งได้รับกันไปสัก 2-3 ล็อตในเมืองไทยนะครับ ก็ยังคงเจอปัญหาเดียวกันก็คือเราไม่สามารถเอาเครื่องชั่งวางเข้าไปในช่องฐานได้ จะมีเครื่องชั่งไซส์เล็กๆที่วางไปในช่องฐานได้ก็ตัวเลือกค่อนข้างน้อยทั้ง2รุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น Pro 2 หรือ Flair 58 ทีนี้ผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะหาวิธีการแก้ไขและก็ออกแบบตัวอุปกรณ์เสริมมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานอุปกรณ์ตัวเครื่องชงของ Flair ให้ได้สนุกกว่าเดิม โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีข้อจำกัดเรื่องการเลือกเครื่องชั่งนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะสาธิต การติดตั้งฐานที่ผมออกแบบมา และอธิบายคอนเซปต์ให้ทราบก่อนสำหรับรุ่น Flair58 นะครับ Pro2 เข้าใจว่าหลายๆท่านได้ไป แล้วก็คงเห็นโครงสร้างของวัสดุและชิ้นงานเราแล้วก็ใช้งานอยู่ Pro2 ติดตั้งไม่ค่อย มีอะไรซับซ้อนครับ จับวางบนฐานที่ผมออกแบบไว้รองรับทั้งด้าน หัวและท้าย แล้วก็ผมมีแถมชุดยางกันลื่นไปให้ทุกชุดอยู่แล้วแบบนี้นะครับ ก็ ติดตั้งไม่ยากสำหรับ Flair Pro2 เรามาเริ่มที่ตัว Flair58 ชุดฐานที่ผมออกแบบแล้วก็ผลิตต้นแบบมาใช้งาน เรียบร้อยแล้วก็มีคนจองมาค่อนข้างเยอะตอนนี้ อยู่ในระหว่างการ ส่งพ่นสีแล้วครับ งานโลหะขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งเข้าโรงอบสีแล้วครับ ตัว อุปกรณ์ 1 ชุดของ Flair58 ซึ่งเราใช้คำว่าตัว เบสของ Flair58 เนี่ย 1 ชุดมีทั้งหมด 7 ชิ้นที่เห็นเนี่ยครับเรียงลำดับอยู่ 7 ชิ้น เป็น หมุด stand size กำลัง กระทัดรัดนะครับไม่เกะกะ แล้วก็วัสดุ เป็นโลหะขึ้นรูปชิ้นเดียว แล้วผมส่งพ่นสี ระบบ Power Coat กลับออกมาจากโรงพ่นสีสวยงามเข้ากับตัวฐานของตัว Flair58 เลยนะครับก็ยืนยันว่าชิ้นงานชุดนี้ตั้งใจทำให้สวยงามไม่แพ้ตัว Pro2 ครับ เราไม่ได้ใช้วัสดุอย่างอื่นเลยที่เป็นกลุ่มตัวพลาสติก นะครับ ผมก็จะมาสาธิตวิธีการติดตั้งตัวฐาน Flair58 ให้ดูนะครับ เรามาดูโครงสร้างที่ตูดเครื่อง Flair58 ก่อน นะครับ ใต้เครื่องเขาเนี่ยจะมี จุกยางอยู่ทั้งหมด 9 จุกนะครับใต้จุกยางเนี่ยจะมีรูเล็กๆซึ่งเป็นรูป หัวน็อตหกเหลี่ยมเป็นรูตัวเมียแล้วแกะออกทุกตัวเลยครับ เราแกะออกทุกตัวเลย ก็จะเห็นรูเล็กๆ นะครับ ซึ่งผมก็ดีไซน์ตัว หมุด stand ทั้ง7ตัวเนี่ย มารองรับเข้าช่องรูนี้แทนลูกยางนะครับ แต่ว่ามันก็ ไม่ใช่แค่นั้น งั้นรูนี้เราแกะออกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการติดตั้งหมุด stand ให้ดู นะครับ หมุด stand เนี่ยครับเราออกแบบมา7ตัวนะครับ แต่จะมี2ขนาด ขนาดหนึ่งเนี่ย จะเป็นตัว หัวน็อตยาวกับสั้น เพื่อเข้ารูใต้ฐาน Flair คนละตำแหน่งกัน โดยตัวยาวจะมี 5 ตัว ตัวสั้นจะมี 2 ตัวครับ เสร็จแล้ววิธีการที่จะทำให้เขาแนบอยู่กับรูหัวเดือยตัวนี้จะแนบอยู่กับรูทั้ง 7 รูใต้เครื่อง Flair ได้ยังไงนะครับ เราใช้ตัวเทปพันเกลียวท่อน้ำธรรมดาครับ แบบนี้ครับ พันเพื่อให้เดือยเขามีขนาดที่หนาขึ้น และก็ลดการขูดขีดในรูเครื่องให้เราได้โดยที่เราไม่ต้องระวังที่จะทำให้ตัวฐานรูในนั้นเป็นรอยได้นะครับ เราเพียงแค่เอาเจ้าน็อตเดือยตัวที่ผมจะส่งให้แต่ละท่านที่จองมาตามชุดทั้งหมด 7 ตัวเนี่ยครับพันไปที่ตัวเดือยตัวเล็กชุดนี้นะครับ พันให้พอดีกับความแน่นที่จะเข้าไปที่รูได้ ถ้าพันน้อยไปก็จะหลวมพันมากไปก็จะไม่เข้านะครับ วิธีการก็จะพันแล้วออกมาเป็นรูปทรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตำแหน่งในการยึดก็เพียงแค่เสียบเข้ารูตัวที่เราแกะออกมาแล้ว จะมีตำแหน่งนี้ 1 ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งนี้อีก 2 ตำแหน่งนะครับ เสียบไปพอดีเลยจะไม่หลุดแล้วเข้าไปจะล็อกพอดีนะครับ อย่างนี้เลยนะ จะเห็นทรงเขาจะอยู่อย่างนี้ ทั้งหมดนี้เราพัน7ตัว ตัวยาวจะอยู่ที่ตำแหน่งหัวเครื่อง 1 2 3 และตัวท้ายเครื่อง 4 5 นะครับ ตัวยาว ส่วนตัวสั้นจะอยู่ตำแหน่งนี้ครับ 2 รูสุดท้ายที่อยู่ตรงปลายเครื่องที่มีโลโก้ Flair58 ใช้ตัวเดือยสั้นตัวนี้เสียบเข้านะครับ ซึ่งก็พอหลังจากนั้น ผมมีแถมชุดนี้ไปให้1 7 ดวงอยู่แล้ว ก็แกะออกมาติดแบบนี้ครับ เพื่อกันลื่น ติดที่ฐานหมุดตัวนี้ รูปทรงก็จะออกมาแนวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ครบทุกอัน แล้วก็เสียบเข้าไปให้ดู เพื่อท่านจะได้เห็นภาพนะครับ เอาละครับตอนนี้ ผม พันตัวเทปพันเกลียว ไปที่หมุดฐาน Flair ทั้ง7ตัวใน1ชุด จะเป็นหน้าตาออกมาแบบนี้มานะครับ ทั้งหมด7ตัวแล้ว ดังนั้นชุดที่ท่านสั่งจองมาเนี่ยผมจะมีตัว นี้ไปให้ทั้งหมด7ตัวที่ยังไม่ได้พัน เทปพันเกลียวและเทปพันเกลียวแถมไปให้1ม้วนนะครับ รวมถึง ยางกันลื่นที่จะไว้แปะ ใต้หมุดนี้ ชุดละ7ตัวนะครับจะสังเกตเห็นจะเป็นยางกันลื่นนะครับทุกชุดจะได้ไปแบบนี้หมดเลยนะครับ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะ นำตัวหมุดฐาน Flair 7ตัวนี้ ประกอบกลับไปที่ฐานหลังจากที่เราแกะลูกยางออกแล้วนะครับผมจะทำให้ดูตามนี้ครับ ที่ผมบอกว่า รู2รูล่างสุดที่ตรงโลโก้ฐาน Flair ใช้ตัวเดือยสั้นครับ ก็ เสียบ กดเข้าไปแบบนี้เลย นะครับเขาจะอยู่คู่กัน2ตัวชิดๆแบบนี้ครับ ก็จะทรงออกมาหน้าตาอย่างนี้เลยครับ ที่เหลืออีก5ตัวตำแหน่งไหนบ้าง หัวบนสุดนี่ครับ ทุกท่านก็พันเทปพันเกลียวตามความหนา ให้ฟิตพอดีนะครับซึ่งก็จะไม่ยากผมแถมไปให้อยู่แล้ว แล้วก็ อีก หัวด้านนี้อีก2ดวงอีก2หมุดนะครับ เสร็จแล้ว2ตัวสุดท้ายจะอยู่ ชุดนี้ครับ เราจะว่าง ตรงกลางรูนี้2รู เท่ากับรูปทรงจะเป็นอย่างนี้ครับ เขาจะมีทั้งหมด7หมุด อยู่ที่ใต้ฐาน Flair ตามนี้นะครับ แล้วเราก็จับวางที่พื้น ได้เลย จะเป็นทรงนี้ครับ ผมหมุนให้ดูนะครับ แข็งแรงเพียงพอแล้วท่านต้องการจะใช้เครื่องชั่ง ตัวไหน รองรับได้ถึงขนาด16เซนติเมตรเลยครับ อย่างตัวไอรีน Number 2ทรงสามเหลี่ยมผมเป็นตัวบางตัวนี้นะครับก็เสียบเข้าใต้นี้ได้เลย นะครับ หรือถ้าเป็น ท่านที่ชอบทรงเหลี่ยมหรือมีเครื่องชั่งตัวอื่นอยู่แล้วที่เป็นตัวทรงเหลี่ยมใหญ่ๆที่มีความ กว้างขนาดสัก10กว่าเซนขึ้นไป ใส่ได้เลยครับ ถ้าตัวนี้หนาหน่อยครับ ก็ ขยับเข้าชุดนี้ครับ จัดตำแหน่งให้ได้ center ช่องว่างที่ เราเผื่อไว้ เราก็จะเห็นว่า เขาเข้าได้พอดี สมมุติว่าเราอยากจะ วางแก้วเพื่อจะกดช็อต นะครับ สมมุติผม ติ๊กต่างเอาว่าเจ้า stand basket ของไอรีนเราตัวนี้ เป็นแก้วทรงสูง ก็วางได้เลยครับ แล้วเราจะกดช็อตลงไป ยังไงก็สะดวก กว่าไม่มีฐานตัวนี้ จุด เด่นของฐานตัวนี้นอกจากว่าเราหาเครื่องชั่งได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ เรายังสนุกกับการกดช็อตที่หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นเมนูเย็นเมนูร้อน เมนูนมเมนูน้ำส้มอเมริกาโน่เมนู น้ำมะพร้าวอเมริกาโน่ครับ โดยใช้แก้วทรงสูงแล้วก็สวยๆ กดช็อตเอสเปรสโซ่ลงไป ที่ เมนู ที่ต้องการจะเสิร์ฟได้เลย ซึ่งก็ ผมเชื่อว่าจะทำให้เราสนุกขึ้นในการที่เราจะ ใช้ Flair58 ที่ลดข้อจำกัด มาแล้วโดยการเสริมฐานที่เราดีไซน์และออกแบบมาให้ เรายืนยันว่าตัววัสดุชิ้นงานดีมากนะครับแล้วก็ เชื่อว่าท่านได้ไปแล้วก็ติดตั้งตามที่ผมบอกไม่ยาก แล้วก็จะไม่มี บดบังทัศนวิสัยของตัวฐาน Flair เดิมเลย นะครับ ระดับความสูงขึ้นมาเพียง 3.5 เซน ไม่ช่วยให้ไม่เป็นปัญหากับการกดของเราครับ ทำให้เราทำงานสะดวกขึ้นในการที่จะกดช็อต แล้วก็หาเครื่องชั่งได้ง่ายขึ้น ฝากเอาไว้นะครับเราจะ อัปโหลด สามารถสั่งซื้อผ่าน Shopee ได้เร็วๆนี้ครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการผลิตล็อตแรกกำลังจะส่งมอบให้ลูกค้า อาทิตย์หน้าแล้วครับที่จองมาหลายท่านอยู่เหมือนกันครับ ก็มาจบตรงตัวฐาน Flair58 เรียบร้อยในการติดตั้งนะครับ ตัว ฐาน Flair Pro2 รุ่นแรกที่เราดีไซน์ฐานมา แล้วก็ส่งมอบลูกค้าไปหลายสิบท่านแล้วก็ใช้งานกันอยู่หลายท่านนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งย้อนหลังให้ดู ซึ่งก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่ยากครับ ตัวโครงสร้างเขาจะมี2ชิ้น แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุสเตนเลส พ่นสีด้วยระบบ powder coat นะครับผม ก็มีทั้งสีดำ สีขาวและก็สีเงินเพื่อเข้ากับตัวเครื่องของแต่ละท่านได้เลยนะครับ วิธีการติดตั้งไม่ยากครับผมให้ตัวนี้ไปทั้งหมด12ตัวนะครับท่านจะตั้ง ฐาน Flair ยังไงกับตัวเครื่อง Flair เพียงเอาหมุด ยางตัวแบบนี้ครับ ออกแค่2ตัวของ Flair Pro2 นะครับเอาตัวนี้ออกกับตัวนี้ออกครับ ท่านก็จะสามารถจับ วางบน ฐานได้แล้วนะครับ อาจจะมี กระดกกระเดก ตาม มุมซ้ายหรือขวาซึ่งอาจจะแล้วแต่โต๊ะกดของท่านนะครับ ผมให้ตัวนี้ไปอยู่แล้ว ท่านก็เอามาติดอย่างนี้ครับ อันนี้ผมตัวต้นแบบของผมซึ่ง ทำมาใช้งานเองก่อนที่จะผลิตขาย ก็สีมันจะ กระดำกระด่างหน่อยนึงเพราะว่าผมส่งไปให้เขาชุบสีดำมันไม่ออกมาเป็นสีดำครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการ ทำสีให้ฐาน Flair ใหม่ออกมาสวยงามเลยตัวนี้ผมก็เก็บไว้ใช้เองในออฟฟิศนะครับ ก็ สมมุติว่า ตัวที่ท่านได้ไปติด ลูกยางแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำให้ดู อาการกระดกกระเดกเขาก็จะหายไปนะครับ นี้ตำแหน่งการติดก็ท่านปรับจูนได้ตามต้องการเลย เพราะว่าผมให้ไปถึง12ตัวต่อชุด แน่นหนาเลยครับ ทีนี้ก็เหลือแล้วว่าท่านอยากได้ เครื่องชั่งอะไร ใส่เข้าไป ได้หมดครับ อันนี้ตัวไอรีนทรงบางของผม นะครับ หรือจะเป็นตัวทรงหนา ก็รองรับได้ หน้าตาจะออกมาทรงนี้เลยครับ สมมุติวางแก้วเพื่อจะกดช็อต ก็วางแก้วใหญ่ทรงสูงได้เลย ท่านก็จะสังเกตเห็นว่า ก็ใช้งานง่ายแล้วก็ ผมก็เชื่อว่าทำให้ท่านกดช็อตบน ทั้ง Flair Pro2 และ Flair58 รุ่นใหม่ ได้สนุกกว่าเดิมและลดข้อจำกัด ในการหาเครื่องชั่ง ของท่านได้ง่ายขึ้นทั้งไม่ต้องซื้อเครื่องชั่งใหม่ก็ได้ หรือถ้าท่านยังไม่มีเครื่องชั่ง แล้วสั่งฐาน Flair พร้อมเครื่องชั่งของเรา ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ผมมีราคาพิเศษให้ครับ ขอบอกว่าราคาของเครื่องฐาน Flair Pro2 จะแพงกว่าฐาน Flair58 เนื่องจากว่าวัสดุ กับชิ้นงาน จะต้นทุนสูงกว่านะครับ ตัวนี้ 1,900 บาทนะครับ ส่วนชุดฐาน Flair58 ชุดนี้ 1,290 นะครับ ก็ฝากไว้ผมเชื่อว่าท่านได้ไปจะชอบแล้วจะทำให้ท่านใช้งานตัว Flair ทั้งสองรุ่นได้สนุก เราตั้งใจดีไซน์มาเพื่อลดข้อจำกัดให้ท่านได้จริงๆ แล้วก็ผมใช้งานดู มาไม่ต่ำกว่า 4-5 เดือนตั้งแต่ออกแบบ Pro 2 มารวมถึงมาเล่น Flair58 ก็สนุกครับ ก็เรียกว่าทำให้ กดช็อตสนุกๆได้เยอะ ฝาก Fae'Chan Coffee ไทยแลลด์ผู้จัดจำหน่าย อุปกรณ์ชงกาแฟในบ้าน ไว้ด้วยครับ ติดตามเราได้ทางเพจ และ YouTube ช่องนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ